กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับจปนแปลว่าอะไรครับผม ก็เราว่างเว้นครับ พามาเล่นเกม ประเทืองปัญญาครับ ส่งแจ้งตรงแจ้งเตือนอะไรนี่คงไม่ต้องนะครับ เสียงอะไรก็เอฟเฟกมันพูดกันได้ด้วยเหรอ ผมไม่รู้เนาะ อันนี้ก็ลองเล่นมัน 2-3 ตานะครับ เราก็จะมา พาเล่นกันเลยเนาะ ก็ ลุยกันเลยครับ อันนี้ก็เป็น ID ใหม่นะครับ Jumping Nook ครับ ก็ อยู่กับจปนแปลว่าอะไร Channel ครับ เราก็จะพามาเล่นสลาฟนะครับ ดูไปครับผมว่าเล่นยังไงเนาะ มันจะมีการลงแบบคู่แล้วก็แบบเดี่ยวนะครับ เล่นยังไงก็ได้ให้ไพ่หมดมือเร็วที่สุด เป็นคนแรกก็จะได้เป็นคิง คนที่2จะได้เป็นควีน คนที่3จะได้เป็นประชาชน คนที่4จะได้เป็นสลาฟ ตามชื่อของเกมนะครับ สลาฟก็คือคนที่จนที่สุด นะครับ การที่เป็นสลาฟเนี่ยจะต้องส่งไพ่ที่ดีที่สุดให้กับคิง2ใบนะครับ และประชาชนจะต้องส่งไพ่ที่ดีที่สุด1ใบให้กับควีน นะครับ คิงถ้าเป็นแล้ว มีคนได้เป็นคิงในตาถัดไป คิงจะกลายเป็นสลาฟทันทีโดยอัตโนมัติครับ นี่คือความเสี่ยงที่คิงต้องแบกรับเนาะ แต่คิงก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนล้ม ครึ่งๆนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เขาเหลือไพ่อยู่5ใบนะ เราก็ลงไปครับ เรามีตองนะครับ ผ่านไปก่อนครับ ปิดบัง ความ โหดต่อไปฮะ แต่เราไม่โหดไพ่คู่นะครับ ก็ต้องยอมไป คือถ้าเข้าคู่หมดเลยเราก็สวยดีครับ วันนี้ว่างเว้นครับ พามา ชิวๆครับ กับการเล่นสลาฟ โอ้โหครับโฟ ลงโฟไปเลยครับ ยังไงครับ มีใครสู้ไหม สู้ก็ได้ ครับผม สู้ไหมสู้ เราคิดว่าเราน่าจะได้ไหม หรือเข้าตองก่อนเรา อู้หูเข้าตองก่อนเราไหม อู้หู เราได้เป็นควีนครับ เราต้องเลือกไพ่ที่ห่วยสูงเราไปนะ เราให้10เลยครับ เราใจดี เพราะว่าเราให้5ไปมันก็จะขาดคู่เนาะ มันก็ต้องลงอีก2ครั้งนะครับ ดังนั้นเราเก็บไพ่คู่ไว้ดีกว่า นะครับ แต่ไพ่คู่เราก็มีคู่5คู่7นะครับ แล้วก็คู่คิงคู่2ก็คิดว่า เรียงต่อยอดนะครับ ค่อยๆไป ดีฝ่าครับ ผ่านไปครับ ผมยังไม่ลงไพ่เลยนะตอนนี้ ชีวิต อันหนาจริงๆครับ เรามีตอง6นะขอเราลงบ้างเถอะวะตอนนี้ โอ้โห แล้วก็เป็นคู่เป็นอะไรไปเลยครับ เอาอีกแล้ว3ใบอีกแล้ว แล้วเขามี3ใบเชื่อผมไหม เฮ้ย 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 ยังไงเนี่ย คู่2เขาใหญ่กว่าเราครับ เขามีโพแดง ไม่มีโพดำ ผมยังลงไปไพ่ไปแค่ใบเดียวอะครับ เฮ้ย ใจเย็นๆดิพนม หรือจะไม่ให้ผมเล่นเลยหรือไง ใจเย็นดิหนุ่ม เฮ้ย มันจะเก่งกว่าผมไม่ได้หรอก ผมลง2เลย มีปะล่ะ ไม่มี มึงลงเดี่ยวมาหมดแล้วกูขอคู่มั่งวะ ล้างแค้นหน่อยวะ ล้างแค้นหน่อยเว้ย เฮ้ย ใจเย็นๆดิ ใจเย็นดิพนม ยากหน่อยเนาะ จะเล่นกับพี่ <laughs> เสียวเสียวเหมือนกันครับเมื่อกี้เหนียวเหนียวเลย นะครับผม พี่จะสู้เหรอครับผม เดี๋ยวเจอจ้า ตอนนี้เราเป็นกรีน2ครั้งแล้วก็ กำไรนิดนึงครับ เราได้มา800กว่าครับผมเล่นต่อไปเลยครับ อยู่กับคุณคอง นะครับผม ก็ ถือว่าเรามาพักผ่อนครับ กับเกม เขาเรียกว่าฝึก EQ IQ นะครับ ยิ่งคุณเล่นเกมพวกนี้ ได้แบบ มันจะมีชั้นเชิงเนาะ มันก็จะได้อะไรบางอย่างเล่ห์เหลี่ยม นะครับ ในการเดา ใจคู่ต่อสู้นะครับ มาฮะ ตานี้วิเคราะห์ไพ่กันอย่างรวดเร็วครับ พอได้ไหมก็เลขค่อนข้างเรียงกันเยอะเกินไปครับ เช่น 4 5 6 7 8 9 เนาะ มันต้องลงทีละใบครับกว่าจะหมดมันก็ใช้เวลาครับ เกมนี้ไพ่ที่ต่ำที่สุดคือ3เนาะแล้วก็เรียงดอกนะครับ แล้วก็ไพ่ที่ใหญ่ที่สุดคือไพ่เลข2นะครับ ส่วนดอกเนี่ยน่าจะเรียง จากไหนฮะ มีสมุดไหมคู่มือการลงไพ่นี่ไงมีการลงไพ่อยู่เดี๋ยวพาไปสอนครับ ใจเย็นๆเนาะ เดี๋ยวพาไปสอน นะแต่ระบบมันจะออโต้อยู่แล้วนะครับ ไพ่ที่ลงได้มันก็จะขึ้นขาวเนาะไพ่ที่ลงไม่ได้มันก็จะขึ้นดำตอนนี้เขาสู้กันอยู่ครับ เราก็ รอ อย่างมีความหวังครับผม579ครับ สู้ครับ ขอนิดนึงครับ ลังเลครับผมอาจจะมีไพ่ใหญ่นะฮะลังเล คิดนานนะครับ เรามีตองแจ็คครับ เราอาจจะมีลุ้นครับ มีลุ้นไหม มีลุ้นหรือเปล่า มันตองหรือเปล่าวะไอ้ซ้ายมือผมเนี่ย มันตองหรือเปล่าวะ เผื่อมันตองแล้วเนี่ย เฮ้ย แปลกแปลกๆครับ เขาลงคู่แน่นอน นั่น เรียบร้อยอย่างนี้
เขาได้เป็นราชาแล้วนะ
เรียบร้อย
ว้าว ได้เป็นควีน
ก็ยังได้เป็นควีนครับ โอ้โหเป็นไง ตองกันรัวๆยัดกันแบบ เอาไปเลยครับไพ่ที่กุ้ยที่สุดครับ ถือว่าประชาชน ก็คือจะเป็นหมวกนักมายากลนะเนาะ ถือว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับให้คิงเรามานะครับ ไม่เป็นไรครับเราก็ยังยืนหยัดสู้ต่อ นะครับว่าจะล้มควีนได้ไหมเพราะเรามีตอง4ถือว่าต่ำครับ ขอเถอะครับสลาแบบสู้เลยครับช่วยกันล้มคิงครับ แจ๋วครับ ลงไปครับ คิงเหมือนจะคู่เยอะนะครับ ยังเหลือ12ใบอยู่นะครับตอนนี้ ลงไหมจ้าลงไหมจ้าเรายังมี10ครับ สลาฟเปิดไพ่ใหญ่นะครับ ผมไม่สู้ดีกว่าครับ เพราะว่า ตอง5ไปแล้วอาจจะมีตองที่ใหญ่กว่า5นะฮะ คนนี้ต้องระวังให้ดีครับ ลองดูครับ เฮ้ย สลาฟถือว่าลงไพ่แบบข่มสุดๆนะครับ เมื่อกี้นี้ก็ข่มเขาจนเขาต้องเอาตองมาสู้เนาะ สลาฟถือว่าเล่นจิตวิทยาได้ดีครับ ยังไงครับ คิงก็บอกว่าคิงต้องสู้ครับ อ่ะ ให้สลาฟเขาปล่อยไพ่ไปครับ คิงบอกคิงต้องสู้เลยฮะ คิงค่อนข้างกดดันนะครับตอนนี้ เอาครับ สลาฟไพ่สวยมากครับตอนนี้ คู่2หรือเปล่า คิงมีคู่2ใหญ่เปล่า เฮ้ย เฮ้ยพ่อหนุ่ม ซัดเลยนะ ช่วยกันครับ ช่วยกันลุมครับ ช่วยกันครับ ช่วยกัน แจ่มครับ แจ่มครับ ล้มคิงครับผม สุดยอดครับ ปั่นๆเลยครับ ถือว่า เบาๆสมองครับผม พักยงฮีโร่นะ มา สลาฟออนไลน์สโต ดินแดนมหัศจรรย์ครับ ตอนนี้เราก็ได้เล่นกับเพื่อนๆเนาะทั่วประเทศนะครับ ที่กดมาเจอกัน แล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมเล่นนะครับ อีกสักหนึ่งเกมครับ อีกสักหนึ่งเกมฮะ คุณคองครับเหมือนจะมาล้างแค้นนะฮะ ยินดีครับผมยินดี ในจุดนี้ครับ ก็ยังรออีกหนึ่งคนครับมาแล้วฮะ เกมเริ่มต้นขึ้นครับ แล้วมาดูดวงใครจะดีกว่ากัน ไพ่มาครับ โอ้โห ต่ำเตี้ยเลี่ยดินครับ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินจริงๆครับไพ่ มีคู่แค่ชุดเดียว ก็มีคู่6อีกครับ ค่อนข้างจืดครับ จืดแบบเป็นสลาฟ น่าจะพอได้เลยนะครับ ทรงมาเลย เสื้อขาดขาด หมวกขาดขาดลอยมาเลยครับ เหมือนมีนิมิตครับ แต่ยังเราก็ยังมีตองเนอะก็ยังพอ มีอะไรบ้างครับที่จะพอสู้เขา โอ้โห ลง2มาเลยครับไพ่น่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ 6 6 อุ๊ย 6เป็นคู่ เอา8ลง ครับผม ตอง9ครับผม ผ่านเลยฮะ กระแสเกมเปลี่ยนแล้วครับ
เขาได้เป็นราชาแล้วนะ
ไม่สู้ครับ เขาจะย้อนไหมผมลงคนแรกนะครับ ลง4ครับ มีสิทธิ์ครับ พอไพ่จะหมดแล้ว 10ครับ ลง10ได้ไหม แจ๋วครับ เคได้ไหม เคได้เปล่า เคได้ครับ เอ็ดครับ ยังไงดีวะกู กด6ไหม หรือกดตองเลย ตองเลยแล้วกันครับ เอื้อ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มคนนี้มาลาย โอ้โห ชีวิต
เขาได้เป็นควีนแล้วนะ
ชีวิตเลยครับ เกมนี้ เอา2ผมไป เอา3ให้ผม มีคู่3คู่6ตอง8 10แจ็ค โอ้ ใช้ได้ครับ ดีกว่าตาที่แล้วครับไพ่ สลาฟยังไงครับ ลงคู่3มาฮะ ผ่านให้ไวเลยครับ เราให้คู่ค่อนข้างต่ำนะ จะมีคู่3คู่6ครับ ยัดกันนัวเลยฮะ นัวนัวเลยครับ ควีนกับคิงครับ ชีวิต <coughs> คิงมันเหลือคู่แล้วคิง หลบเลยครับ หลบควีนเลย ควีนเขาจะปิดเกมครับ เราต้องหลบให้ครับ เพราะว่าเขาล้มคิงเนาะ เราก็ไปลุ้นควีนเอา เฮ้ย เฮ้ย ยังไง หลบเลยครับ หลบเลย คิงบอก
เขาได้เป็นราชาแล้ว
สู้ไม่ไหวครับ คู่เดิมครับ ผมกับคองครับ ทีนี้ก็ใส่นัวกันเลยครับ
ก็มี3ใบนะ
ยังไงล่ะครับ อย่าทำอย่างนี้ไม่เอาไม่ดี อือฮึ อือฮึ ถ้าเขามีคู่ผมเกม แต่เขาไม่มีคู่ครับ ผมยังไม่เกมครับ ได้นิดหน่อยครับ พอเป็นกระใส ซื้อ 40 ดีกรีครับผม โอเคฮะ หยอกเล่นนะครับ เอาล่ะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ พามาสนุกสนุกกับเกม สลาฟออนไลน์ครับ ใครที่ชอบเล่นเกมแนวไพ่หรือสลาฟเนาะ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรก็ มาเล่นกันดูนะครับ เล่นยังไงไม่รู้นะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ ส่งไปครับ เงินไม่พอครับ โอเคครับ เจอกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีทุกคนครับผม